สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลีนดาจันเล่าจะมาตอบคำถามค่ะ ตอนเย็น นอนเล่น ลูกบอล
ครับ
จักรยาน
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอยู่วันนะคะวันนี้ผมจะมาทำกิจกรรม
ท้ายบท
ท้ายบท
กิจกรรมมีอยู่ว่าในชีวิตประจำวันของเด็กๆ ได้ใช้แรงกระทำอะไรบ้างคะ
เปิดตู้เย็น เปิดห้องน้ำเปิดรถ ปั่นจักรยาน
น้องชานนท์ครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ในชีวิตประจำวันของน้องชานนท์น้องชานนท์ได้ออกแรงทำอะไรได้
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ขี่จักรยานครับ
ทำอะไรบ้างในแต่ละวัน
ขี่จักรยาน เปิดประตู
แล้วมี อ่า
ห้อง แล้วก็เตะบอล
อ่า
แล้วก็ การเปิดโทรทัศน์
ใช้ออกแรงกดรีโมทใช่ไหม
ใช่
แล้วอะไรอีกครับ
ใช้แรงเปิดโทรศัพท์ครับ
อืม
ใช้แรงเปิดเครื่องปริ้นครับ
ชีวิตประจำวันของเด็กๆใช้แรงทำอะไรบ้างคะชีวิตประจำวัน
อะไรอีกครับ
น้องฟูจินะคะ
ของเด็กๆใช้แรงทำอะไรบ้างคะ
น้องฟูจิก็จะปั่นจักรยานทุกวันเลยค่ะ
น้องฟูจินะคะ น้องฟูจิก็จะปั่นจักรยานทุกวันเลย
แล้วอะไรอีกคะ
แล้วก็จะ
ค่ะ
แล้วอะไรอีกคะ
แล้วก็จะ
วิ่งค่ะ
ใช้แรงวิ่งใช่ไหมคะแล้วยังไงอีกคะทำอะไรแล้วแรงวิ่งใช่ไหมคะแล้วยังไงอีกคะทำอะไรอีกคะ
วิ่งค่ะ แล้วก็
ไป
ไป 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 ไป
ทำไมคะ
ดูต้นไม้ค่ะ
ทำไมคะแล้วดูต้นไม้แล้วมันใช้แรงยังไงอะคะ
ดูต้นไม้ ค่ะ
แล้วดูต้นไม้แล้วมันใช้แรงยังไง
ขุดดิน สวัสดีครับ
อ๋อ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีครับ
เจมส์ครับ ตอบคำถามท้ายบทนะคะ
ครับ
ในชีวิตประจำวันของเด็กๆนั้นได้ใช้แรงในการกระทำสิ่งใดบ้างคะ
ที่ ใช้แรง ออกกำลังกาย และก็เป่าลูกโป่งและก็ยกแก้วน้ำครับ
ดีครับผมชื่อเด็กชายกิตบุญศรีวันนี้ผมจะมาตอบคำถาม
บ๊ายบายค่ะ
ในชีวิตประจำวันของน้องกิตน้องกิตได้ใช้แรงทำอะไรบ้างคะลูกไหนบอกมามาดิ
เตะบอล เปิดประตูห้อง เปิดตู้เล่น แล้วก็กำลังขี่จักรยานกำลังตีแบด
ค่ะหนูชื่อว่าเพนกวินนะคะ
อือหือ
วันนี้จะมาทำกิจกรรม
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ท้ายบทของคุณครู
ชื่อกิจกรรมอะไรนะคะ ครูถามว่าอะไรคะ
ครูถามว่านะคะ ในชีวิตประจำวันของหนู ออกแรงใช้อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกคือเล่นฮูลาฮูปอย่างสองคือปั่นจักรยาน อย่างสามคือวิ่งเล่น อย่างสี่คือออกกำลังกาย นะคะ อย่างสุดท้ายก็คืออย่างห้านั่นเอง
น้องไนท์คะในชีวิตประจำวันน้องไนท์ออกแรงทำอะไรบ้างคะ
ห้าคือกระโดด บ๊ายบาย
ออกแรงถูประตู
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเพนกวินนะคะวันนี้หนูจะมาทำกิจกรรม ของคุณครูเฟิร์นนะคะก็คือคำถามมีอยู่ว่าแรงลม ที่สามารถทำให้เรือได้มาจากไหนนะคะ มาจากการก็จะมีกังหันลมแล้วก็ แรงลมที่พัดมา
สวัสดีครับ
ทำให้เรือเคลื่อนที่ได้นะคะ
ผมชื่อน้องชานนท์ครับ
บ๊ายบาย
แม่จะถามน้องชานนท์ว่า ลมสามารถทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ ให้น้องยกตัวอย่างซิว่ามีอะไรบ้าง
มีลูกโป่งมีว่าวมีลูกบอลมียางรถ
พี่ครับ
เจมส์ครับเจ
ล้อรถ
ตอบคำถามค่ะ
วิธีแรกเล่นว่าว
ข้อหนึ่ง ลูกบอลกิ้ง
วิธี สอ
สอง
น้องไนท์คะ
ล้อรถ
วัตถุชนิดใดที่โดนลมแล้วสามารถเคลื่อนที่ได้บ้างคะ
เป่าลูกบอ ล
ตามห่างกันสวัสดีครับ
โอเคค่ะ
ผมชื่อเด็กชายภูริยกิจกิตติคุณครับชื่อเล่นชื่อโค้ดครับ
บ๊ายบายครับ
น้องโค้ดครับ แรงลมทำให้วัตถุเคลื่อนไหวได้อย่างไรบ้าง ยกตัวอย่างมาสองอันครับ
ขี่เรือไปครับ แล้วก็น้ำไหลครับ
ผมชื่อเด็กชายกิตติ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
วันนี้ผมจะมาตอบคำถาม
อ่าโอเคให้น้องกิตบอกเนาะว่าแรงลมที่ทำให้เกิดบอกเนาะว่าแรงลมที่ทำให้เกิดเสียง
วันนี้ผมจะมาตอบคำถาม มีอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างคะ
มีอะไรบ้างคะ
ตี
อือฮึ
ตีกา
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ตีกา
ต่อไปแรงลมที่ทำให้วัตถุมันเคลื่อนที่ได้ต่อไปแรงลมที่ทำให้วัตถุมันเคลื่อนที่ได้ค่ะมีอะไรบ้างลูก
แล้วก็กีตาร์ บอลกิ้ง บอลกิ้งบอลกิ้งเรือวิ่งใบพัดหมุน
อือฮะ อ่าอือฮะ อือฮะ
เรือวิ่งใบพัดหมุน
อ่าหมดยังคะอ่า
ดีครับ
เจมส์ครับเจมส์บอกสิครับว่าแรงลมที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่มาสองอย่างสิครับ
ให้เราเคลื่อนที่นะคะ วิธีแรก เล่นว่าว วิธีที่สอง เป่าลูกบอล
บ๊ายบายค่ะ
จากการทดลองเรื่องแรงดันน้ำคิดว่าและรูไหนที่ไหลแรงที่สุดคะ
สูตรที่3ค่ะ
ใช่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จะมาเล่าเกี่ยวกับน้ำที่หล่นลงมา
น้องชานนท์คิดว่าแรงดันน้ำสามรูรูไหน น้ำวิ่งน้ำออกได้แรงได้ไกล
สวัสดีครับ
เจมส์ครับ
ครับ
เจมส์คิดว่าน้ำในรูใดไหลได้ไกลที่สุดครับ
รูที่3ครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามีแรงดันที่เร็วที่สุด และ ก็ ยาวที่สุดครับ
แล้วแรงดันน้ำมันมากหรือน้อยอ่ะ
มากครับ
แล้วรูบนสุดล่ะครับ
และรูบนสุด มันน้อยที่สุด มันน้อยที่สุดครับ
มันเรียงตามลำดับมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สรุปว่า รูไหนแรงที่สุด
รูที่3ครับ
โอเคครับ
บ๊ายบายครับ รูไหนไหลนานที่สุด รูที่3ค่ะ
น้องไนท์คะ จากการทดลองของคุณครูอ้ำนะคะ น้ำรูที่เท่าไหร่ไหลแรงที่สุด
รูที่1
รูที่1ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงลินดาจันโรจะมาตอบคำถามค่ะ แสงอาทิตย์ ทำ
เด็กๆบอกประโยชน์ที่ได้จากพลังงานแสงอาทิตย์มาสองข้อค่ะ
ตากอาหารตากเสื้อผ้าบ๊ายบาย ข้อแรกนะคะมันจะมีพระอาทิตย์ส่องมาให้เราทำนะคะเราจะมองเห็นทุกสิ่งค่ะมันจะสว่างมากเลยข้อที่2นะคะถ้าแดดเยอะๆก็คือนี่ค่ะ
ครับ GM บอกประโยชน์ของพลังงานแสงอาทิตย์มา2ข้อสิครับ
ได้ค่ะ วิธีที่1จากอาหารและก็จากเสื้อผ้า
โดยใช้อะไร
วิธี โดยใช้แสงอาทิตย์ครับ
ครับข้อที่2
และข้อที่2ทำให้แสง
เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์
เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้กลายเป็น สาย ไฟฟ้าด้วย ที่จะให้แสงอาทิตย์ สะท้อนจากแผ่นโซลาร์เซลล์ และมันก็จะกลายเป็นสาย
เปลี่ยนเป็นอะไร เป็นกระแส
และมันก็จะเปลี่ยนเป็นกระแส
น้องไนท์คะ
ไฟฟ้าครับ
พลังงานแสงอาทิตย์มีประโยชน์อย่างไรบ้างคะ
บ๊ายบายค่ะ ตากผ้าได้
สามารถตากเสื้อผ้าได้
ผลิตไฟฟ้าได้
อ้าวสามารถผลิตไฟฟ้าได้นะคะ
ตอบคำถามของคุณแป้งค่ะคำถามมีว่า แหล่งพลังงานพระอาทิตย์นะคะมีประโยชน์อะไรบ้างคะประโยชน์แรกก็คือความร้อนนะคะสามารถตากผ้าได้ค่ะ ประโยชน์ที่สองสามารถ สร้างไฟฟ้าได้ค่ะบ๊ายบาย
ให้น้องชานนท์บอกประโยชน์ของพลังงานที่ได้จากแสงอาทิตย์มาสองข้อครับ
เอาไว้ตากปลา เอาไว้ตากผ้า ไม่มีหรอกครับ
ไฟฟ้ามีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
มันเป็น แบบใช้พลังงานให้เราได้ทุกอย่างค่ะ เช่น ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้นะคะ ปลั๊กค่ะ
แล้วอะไรอีกคะ
แล้วก็ มันมีพลังงานปั่นผ้าให้เราได้ด้วย
ปั่นผ้าเหรอคะอ๋อแล้วอะไรอีกคะ
แล้วมันก็มีพลังงาน
อ่า
ภาษา โทรศัพท์นะคะประสานกับคนที่เราอยู่ไกลกันนะคะ
เหรอคะ
GM บอกประโยชน์ของพลังงานไฟฟ้าให้ฟังหน่อยสิครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ได้ครับ มีประโยชน์เป็นอะไรบ้าง
มีประโยชน์ต่ออะไรบ้าง
ต่อชีวิตประจำวัน
เพราะอะไร เพราะเป็น
เพราะเป็นแหล่งไฟฟ้า
ให้กับเครื่องใช้
ให้ กับเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ
เช่นอะไรบ้าง
เช่นทีวี ตู้เย็น
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนิรดาใจว่าจะมาตอบคำถามค่ะ
ครับ บ๊ายบายครับ
เพื่อ อำนวยความสะดวกสบาย บ๊ายบาย